สวัสดีครับผม PewRider ตอนนี้เกม Minecraft เวอร์ชัน1.6.221 ครับ ในหัวข้องานวิจัยในส่วนของตัวฟาร์มครับ ถ้าจะให้พูดก็คือมันเป็นส่วนขยายของจุด AFK ครับ ว่าให้มันแบบเห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนาะก็นั่นแหละ คือเอาจริงนะ ในความคิดของผมอะต่อให้คุณทำฟาร์มมอนเตอร์ ดีแค่ไหนถ้าคุณแบบ ยืน AFK ในจุดที่มันไม่เหมาะสม มันก็เป็นได้แค่ฟาร์มมอนสเตอร์ ง่อยๆฟาร์มหนึ่งอะที่มันแบบ ไม่ได้รีดประสิทธิภาพมา สูงสุดนะครับ โอเค แล้วคลิปนี้ก็เป็นบทพิสูจน์ความเชื่อของผมนะ ว่าผมสิ่งที่ผมเชื่อมันถูกหรือเปล่าว่าจุด AFK มันสำคัญกว่าตัวฟาร์มมอนสเตอร์เองอะโอเคก็มาดูกันนะครับว่าผมเชื่อถูกหรือเปล่า ในส่วนคลิปนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 หัวข้อนะครับ หลักๆเลย 5 หัวข้อ ในฟาร์มมอนสเตอร์เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกเวอร์ชันนะครับ ตั้งแต่ เวอร์ชันต่ำกว่านี้หรือเวอร์ชันสูงนี้ก็ได้นะ เพราะผมแค่เอาเวอร์ชัน1.6 เนี่ยมาเป็นแบบอ้างอิงเฉยๆ สามารถสร้างในเวอร์ชันไหนก็ได้ ก็มาเริ่มที่ Monster Farm Test 0เลยนะครับ ในส่วนของ Monster Farm Test 0นี่ ผมจะมาเห็นในรูปแบบของตัวฟาร์มว่าผมจะทดสอบยังไงนะ ก็มาดูกัน นี่คือในส่วนของตัวฟาร์มนะครับ ก็จะนี่นะครับ รูปแบบฟาร์มง่ายๆเลยครับ ก็แค่ ตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นจุด AFK ของผมนะครับ ก็คือใช้สีเขียว สีเหลืองก็คือจุดสีเหลืองผมจะเปลี่ยนไปถึงบล็อกนะครับ สีเหลืองคือบล็อกนี่นะสีบล็อก แล้วก็สีแดงคือจุดที่มอนสเตอร์เกิด สีส้มก็คือจุดที่มอนสเตอร์เกิดเหมือนกันแต่ มันจะไม่สามารถขยับได้ โอเคก็ ระยะห่างจากตัวฟาร์มนะ จากตรงนี้คือ 1 จนถึงตรงนี้ก็คือ 20 แล้วผมก็จะเริ่ม 21 ก็คือที่ผมจะวางน้ำนะครับ แล้วก็ให้มันเกิดตรงที่ 25 เพราะว่าตอนแรกผมตั้งใจว่าจะให้มันเกิดตรงชั้นที่ 24 แต่มัน คำนวณผิดสร้างผิดก็เลยแบบให้มันเกิดตรงที่ 25 แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดได้เหมือนกัน โอเคก็ทำ3ชั้นนะครับ เพราะว่ามัน สูงสุดแค่ 31 32 33 จนที่ 34 มันก็จะมอนสเตอร์มันเกิดนะ แต่มันจะไม่สามารถขยับได้ ก็เลยใช้แค่นี้พอ 3 ชั้นพอในการทดสอบ ในการให้มอนสเตอร์เกิดก็คือเกิดไม่ใช่ดิ ในการให้มอนสเตอร์ตกลงมา ผมจะให้มันตกลงมาเองนะครับ ถ้าเป็นรูปแบบฟาร์มอื่นคือเขาจะให้ใช้น้ำในการให้มอนสเตอร์ตกลงมา แต่ผมในที่นี้ผมจะใช้ trapdoor ให้มอนสเตอร์ตกลงมาเอง เพื่อที่จะให้คุณเห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง โอเค ประมาณนั้น โอเค ประมาณนี้ครับ คือให้มันตกลงมาเอง ก็อย่างนี้นะ ถามว่าเราใช้แค่เหมือนกับ เว้นระยะแค่1บล็อกได้ไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะดูสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเราสามารถเว้นระยะแค่1บล็อกได้ไหม นี่นะ แล้วก็นี่นะ ผมว่าทำได้นะครับ คือเว้นระยะแค่1บล็อกได้นะ เห็นปะ เดินผ่านแบบชิวๆเลย นี่ขนาด คือมันต้องเดินแล้วก็หยุดถึงมันจะตกนะ เพราะงั้นผมเลยแนะนำว่าให้มันแบบ เว้น2ช่องเนี่ย ตรงเนี้ยที่เราสามารถเว้นช่องเดียวได้เพราะว่ามันมีกำแพงกั้นไง คือเราสามารถเดินไปก็ตกได้เลย monster สามารถเดินแล้วตกเลยแต่ถ้าระหว่างตรงเนี้ย ระหว่างตรงกลางตรงเนี้ย ให้คุณเว้นไว้อย่างละ2ช่องอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นจะเป็นอย่างเงี้ย คือ monster สามารถเดินผ่านแบบชิวๆได้เลยอย่างเงี้ย สมมุตินะฮะ สมมุติเห็นปะ เดินแบบชิวๆเลย ก็เลยแบบแนะนำว่าให้เว้นไว้2ช่องนะ ในการทำให้ monster ตก สำหรับใครที่คิดจะทำฟาร์มอย่างนี้นะครับ แต่ถามว่าผมแนะนำไหมก็ แนะนำ มั้ง เอาจริงก็จะมีบางคนที่ถามว่าฟาร์มที่มีประสิทธิภาพเป็นยังไงอะในความคิดของผมนะ ฟาร์มที่มันมีประสิทธิภาพคือฟาร์มที่ทุกคนสามารถสร้างได้ อย่างเช่นฟาร์มเนี้ย เพราะว่าฟาร์มนี้มันเป็นฟาร์มที่แบบ ไม่เป็นต้องใช้ redstone ไง คือมันไม่ต้องใช้วงจรอะ ในเมื่อมันไม่ต้องใช้วงจรคือมันก็จะไม่ lag ซึ่งในเมื่อมันไม่ lag ทุกเครื่องก็สามารถใช้ได้ เพราะว่ามันเป็น Minecraft PE นะครับ อันนี้ คือเราต้องทำให้มันแบบเหมาะสำหรับทุกเครื่อง นั่นแหละคือฟาร์มที่มีประสิทธิภาพสำหรับผม ทุกคนสามารถใช้ได้ ทุกคนสามารถ เปิดใช้งานมันได้ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ไปที่ฟาร์ม test 1กัน ในส่วนของฟาร์มที่1ผมก็จะ ทำฟาร์มอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ test 2ก็เป็นฟาร์ม ที่อยู่ข้างบน ต่อขึ้นไปแล้วก็สร้างข้างบน โอเค ปรับเป็นตอนเช้าเรียบร้อยแล้ว คุณจะสังเกตตรงนี้เห็นไหม คุณจะสังเกตว่าจุด AFK ผมมีทั้งหมด3จุดนะคือจุดตรงนี้ ตรงนั้น แล้วก็ตรงนู้น ก็มีระหว่าง 1 1 คืออะไร 1 ก็คือใต้ฟาร์มเลย แล้วก็จะมี 16 ที่ห่างจาก 1 มา 16 บล็อกนะครับ นี่นะ 16 แล้วก็มี 24 เนี่ย 24 แล้วส่วนป้ายที่2 คือป้ายที่ผมต่อขึ้นมาจากป้ายแรกคือป้ายอะไร จะเห็นว่าคือ N นะฮะ N N แล้วก็ Y N คือ no Y คือ yes N ก็คือเขาเรียกว่าไง คือผมยืน AFK แล้วคือมันไม่เกิด นั่นคือ N ใช่ตรงนี้คือผมตอนนั้นผมยืนประมาณ 30 นาทีนะ จุดละ 30 นาที ไม่เกิด ตรงนี้คือไม่เกิด ผ่านไป 30 นาทีแล้วไม่เกิด ตรงนี้ผมเลยคิดว่าถ้าเราลองต่อมาแบบย้ายจุด AFK ว่ามันจะเกิดหรือเปล่า นี่ครับผมเลยย้ายมาจุดตรงนี้ ห่าง 16 ก็ไม่เกิด N เหมือนกันถ้าไม่เกิด แล้วมันก็เพิ่งมาเกิดตอนที่มันห่าง 24 บล็อกนะครับ นี่นะ มันถึงจะยอมเกิดให้เรา ก็อย่างที่คุณเห็นเลยครับตรงนั้นเลย เป็นจุดที่ผมยืนตรงนี้แล้วมันเกิด ส่วนที่เหลือคือไม่เกิดเลยนะครับ ถามว่ามันแปลกไหม คือมันแปลกนะ ในส่วนตัวของผมคือมันแปลก เพราะว่า มันควรที่จะเกิด ใช่ มันควรที่จะเกิด แต่นี่มันคือมันไม่เกิดเนาะ เลยแบบเป็นเรื่องที่แปลก ระดับหนึ่ง แต่คุณจะเห็นปริมาตรที่เกิดเมื่อกี้คือปริมาตรที่เกิดมันจะน้อยมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือ เรายืนตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่ข้างบนเกิดอย่างเดียวไง มันจะมีรอบๆด้วยเห็นปะรอบๆตรงเนี้ยมันก็จะเกิดด้วย ซึ่งมันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันครับ คือเกิดตรงนี้สัก สมมุตินะ สมมุติ limit การเกิด monster ในแต่ละครั้งคือ 70 มันอาจจะเกิดตรงเนี้ยเกิดรอบๆเราสัก 60 แล้วก็ไปเกิดข้างบนแค่ 10 นี่นะ ประมาณนี้ โอเค อย่างที่ผมบอกคือจุด AFK มันสำคัญกว่าตัวฟาร์มนะ ก็อย่างที่คุณเห็นเลยฮะ เห็นปะเกิด เอ้ย ไม่เกิดดิ ไม่เกิด ไม่เกิด แล้วก็เพิ่งมาเกิดตอนที่ผมห่างแค่ 24 นะ ก็ประมาณนี้ฮะในส่วนของฟาร์มหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปดูในตัวฟาร์มกันว่า พิสูจน์ว่าผมไม่ได้เล่นตุกติกอะไรนะครับ ก็เป็นรูปแบบที่ ผมแนะนำในฟาร์ม test 0ไป นี่นะ ก็ประมาณนี้ รูปแบบเดียวกันเลยครับ ต่อไปก็คือฟาร์ม test 2นะครับ ฟาร์ม test 2นี้ผมต่อ ขึ้นจากข้างล่างมาข้างบน 180 บล็อกก็เข้าไปดูกัน นี่ฮะในส่วนของฟาร์ม test 2นะครับ ผมก็จะสร้างนี่ฮะ ให้คุณ ย้อนกลับไปดูช่วงเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ไปหนึ่งไปหนึ่ง ให้คุณสังเกตที่ position นะครับ ให้คุณย้อนไปดูช่วงเมื่อกี้ ในฟาร์ม test 1ก็ได้ไอช่วง position เนี้ยจะเป็นช่วง position เดียวกันนะครับ แล้วก็ผมแค่ เปลี่ยนตำแหน่งก็คือคุณเห็นข้างล่างสีเขียวนะว่าต่อขึ้นมา 130 บล็อก นี่นะ 130 บล็อก แล้วก็ ทำเหมือนเดิมเลยครับ รูปแบบฟาร์มเหมือนเดิม แล้วก็ต่อนี้คือ 1 แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้คือ 21 อี20 21 คือวางน้ำแล้วก็ให้ monster เกิดที่ 25 28 แล้วก็ 31 คือเท่ากัน รูปแบบคือเหมือนกันเงื่อนไขเหมือนกัน แต่ตำแหน่งคือ สร้างให้มันสูงขึ้นมา 130 บล็อกครับ แล้วผลที่ได้ก็คือเป็นตามที่ ผมเชื่อเลยฮะ เพราะว่าตรงนี้เกิด เราสามารถยืน AFK ตรงนี้แล้วมันเกิดได้ นี่ครับเกิด Yes คือเกิดนะฮะ Y คือเกิด Y คือเกิด N คือไม่เกิดนะ ตรงนี้ Y เกิดใช่ห่างกัน 16 บล็อกก็เกิด ห่างกัน 24 บล็อกก็เกิด ทีนี้ผมก็เลยแบบลองให้มันห่างสัก 32 บล็อกดู นี่ครับ ห่างกัน 32 บล็อกคือ yes คือ y slash n y slash n คืออะไร คือมันเกิดแต่ไม่แนะนำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้คือ 32 ใช่ปะล่ะ 32 จากตรงนี้ครับ จากตรงนี้ไปตรงนี้คือ 32 นี้ก็เป็น 33 34 35 ก็คือเงื่อนไขของมันคือถ้า มันอยู่ห่างจากผู้เล่น 33 32 ขึ้นไป monster ก็จะอยู่นิ่ง แล้วก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งสัก 30 วิถึง 40 วิ monster ก็จะหายไปก็นั่นแหละฮะ คือมันเกิดก็จริงอะแต่มันผ่านไปสักระยะคือมันก็จะหายไป มันก็เลยแบบมันเกิดนะแต่ไม่แนะนำทีนี้ผมก็เลยคิดว่าไอ้ตรงเนี้ย จากความรู้สึกของผมนะ ระยะระหว่าง 16 ถึง 24 อ่ะมันเป็นจุดที่ monster เกิดได้ดีที่สุด เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าความรู้สึกของผม แล้วก็มันค่อนข้างจะสมเหตุสมผลตรงที่ว่าถ้าผมยืน AFK ตรงเนี้ยตรง 24 อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม test 1คุณจะสังเกตว่าตรงฟาร์ม test 1อ่ะไอจุดแรกกับจุดที่2คือมันจะไม่เกิดใช่ปะล่ะ แต่มันจะเพิ่งมาเกิดตรงฟาร์ม ตรงเนี้ย ตรงที่ 24 เหมือนกัน ซึ่งหมายความว่าระยะตรงเนี้ยระหว่าง 16 ถึง 24 ผมเลยคิดว่าน่าเป็นจุดที่มันแบบเกิดได้ดีที่สุด เพราะว่าแม้แต่ใน test 1อ่ะมันยังเกิดเลย แปลว่า test 2แปลว่ามันก็น่าจะเยอะพอสมควรที่มันสามารถเกิดได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ ถือว่าเป็นไปตามที่ผมแบบคิดไว้ ถึงแม้มันจะมีแบบผิดพลาดนิดหน่อยอย่างเช่นฟาร์ม test 1เนี่ยคือมันแบบไม่เกิดตรงช่อง1เนี่ยคือมันก็เป็นเรื่องที่มันผิดพลาด ซึ่งถามว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะเพราะว่าปฏิบัติไม่สามารถเป็นไปตามทฤษฎีได้ ถ้ามันยังมีเงื่อนไขอื่นมาแทรกซ้อนนะครับ โอเค ก็ประมาณนั้น มันยังมีเงื่อนไขอื่นๆอีกอะที่เราอาจต้องมาดูกัน แต่ตอนนี้เนื่องจากที่มันเกิดเยอะเงี้ย เพราะว่ารอบๆบริเวณมันเป็นอากาศเงี้ย มันเลยแบบไม่เกิด มันก็เลยเกิดแค่ข้างบนนี้อย่างเดียว โอเค ก็เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในกัน ข้างในก็เหมือนกันเลยครับ ก็ไม่ได้มีตุกติกอะไรมากมาย ไม่ตุกติกนะก็เหมือนเดิมเนี่ย ข้างใน รูปแบบฟาร์มเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็ปิดกัน ต่อไปก็ในส่วนของ test 3นะครับ ในส่วนของฟาร์ม test 3นะครับ ผมต่อยอดจากฟาร์ม test 1นะ ผมคิดว่าในฟาร์ม test 1อ่ะ คือมันเกิดนะ แต่มันเขาเรียกว่าไง มันไม่เดินลงมาเองอ่ะ เราเลยต้องมีอะไรมากระตุ้น ซึ่งไอการกระตุ้นอ่ะ มันก็มีทั้งน้ำ ใช่น้ำ ถ้าเป็นส่วนใหญ่คือเขาใช้น้ำกัน แต่ผมคิดว่าใช้น้ำคือมันต้องใช้วงจร redstone ใช่ปะล่ะ แล้วผมก็กำลังพูดถึงว่าถ้าเราแบบทุกคนสามารถใช้งานได้ ผมเลยคิดที่จะใช้เป็นนั่นแทน ใช้เป็นสิ่งที่ monster กลัวแล้วก็ชอบแทนก็คือใช้ชาวบ้านแล้วก็นี่นะมีแมวชาวบ้านแล้วก็สุนัข ซึ่งถามว่าผลลัพธ์เป็นยังไงก็มาดูกันครับ ไม่ใช่ดิแมวใช่ป่ะ แมวต้อง creeper ไปนะ ผมวางแมวทิ้งไว้ แมว creeper นี่นะ ถ้าเป็น creeper มันต้องกลัวใช่ป่ะ แต่คุณเห็นป่ะ คือมันนิ่งเลยอะนิ่งมาก คือรู้สึกว่าระยะการที่ monster จะกลัวคือมันแคบมากเลยนะ เพราะว่ามันต้องแบบเนี่ยว่าประมาณบล็อกหนึ่งอะมันถึงจะเริ่มกลัว คือ monster มันต้องเดินไปหาสิ่งที่มันกลัวก่อนอะแบบอย่างเงี้ย คือถ้าเราวางตรงเนี้ยคือมันจะไม่กลัวนะ เพราะว่าอาจจะอยู่ไกลเกินไปหรือเห็นป่ะมันก็เดินเข้าหาเลยอะแต่ถ้าเป็นอย่างเช่นถ้าเป็นสุนัข สุนัขก็คล้ายๆกันเลยครับ พวกหมาป่ากับ skeleton ก็คล้ายๆกันเลย ก็วาง skeleton เห็นป่ะ คือหมาป่ามันเห็นนะ เพราะว่ามันตาแดง แต่ skeleton มันแทบไม่กลัวเลยเห็นปะ เห็นปะเดินเข้าหาเลยอะ ดูดิ นิ่ง ซึ่งมันก็ล้มเหลว ไม่ work ไม่ work แต่มันใช้ได้ผลกับซอมบี้นะครับ อันเนี้ยก็ลากเข้าไป โอเค นี่นะ เห็นปะถ้าผมวางตรงนี้นะ ซอมบี้ก็เห็นละ แต่ถ้าเป็น monster ตัวอื่นอะ creeper กับ skeleton อะคือมันจะไม่กลัวเลย ซึ่งผมมองว่ามัน work มันก็ไม่ work อะเนาะ เพราะว่าต้องการทำฟาร์ม monster ที่มันแบบตกแค่ตัวเดียวมันจะมีประโยชน์อะไรก็เลยแบบคิดว่ามันไม่ work ไม่ work ไม่ work โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ อย่างที่ผมบอกไว้ช่วงแรกเลยครับ ก็คือสิ่งที่สำคัญกว่าฟาร์ม monster คือจุด AFK นะครับ ถ้าคุณหาจุด AFK ที่มันเหมาะสมได้ ต่อให้คุณทำฟาร์ม monster ที่มันแบบอย่างเงี้ย อย่างที่ผมทำให้ดูอะ monster ที่มันแบบต้องเดินตกลงมาเองอะมันก็จะสามารถทำให้มันแบบ มีปริมาณ monster ที่มันแบบ เยอะขึ้นได้ นี่ผม AFK แค่ 30 นาทีเองนะครับ ไม่ได้แบบ เวอร์หวา ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าไงอะ AFK นานขนาดชั่วโมง 2 ชั่วโมงเนาะ ก็แค่ 30 นาทีเอง 30 นาทีสำหรับ Minecraft ก็รู้เรื่องแล้วครับว่ามันแบบได้ผลหรือไม่ได้ผล อ๋อ ผมขอบอกนิดนึงครับ ในส่วนของตัวฟาร์มเนี่ย เราสามารถสร้างได้สูงสุดคือ 41คูณ41 บล็อกนะครับ เพราะว่า monster มันจะสุ่มเกิดในพื้นที่ 41คูณ41 บล็อก ถามว่าคุณสร้างเป็น 42คูณ42 ได้ไหมก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำ เพราะว่า monster มันจะ random แค่ภายใน 41คูณ41 บล็อกเท่านั้น ใช่ฮะ ประมาณนั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เช่นเคยฮะ ขอย้ำอีกทีก็คือสิ่งที่สำคัญกว่าตัวฟาร์มก็คือจุด AFK นะครับ ถ้าคุณอยากให้ตัวฟาร์มคุณทำงานอย่างมีประสิทธิภาพก็คือให้คุณ ต่อจากพื้นตรงเนี้ยขึ้นไป 130 บล็อกแล้วค่อยทำฟาร์ม monster มันก็จะได้ monster ในปริมาณที่ เยอะพอสมควร เยอะกว่าตรงเนี้ย เยอะกว่าที่คุณจะมาทำฟาร์มตรงนี้แน่ๆ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งสำหรับใครที่อาจจะมีคำถามขึ้นมานะถามที่ว่า ถ้าเราใช้น้ำในการนำ monster ตกลงมา คือพัด monster ตกลงมา คือมันจะได้เยอะกว่านี้ไหม ให้คุณลองไปคิดเอาเองนะครับว่ามันได้เยอะกว่านี้เปล่า นี่ขนาดผมแค่แบบให้ monster ตกลงมาเองอะ ในฟาร์ม test ที่ 2 คือมันยัง เยอะขนาดนั้นอะคุณลองคิดดูว่า ถ้าเราใช้น้ำอะมันจะเยอะขนาดไหน ใน 30 นาทีนะครับ ก็ลองคิดเองนะครับ นี่ผมขอพูดดักไว้ก่อนดีกว่า มันต้องอาจจะมีนะคำถามพวกนี้คือแบบใช้น้ำในการแบบให้มันพัดลงมา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ ส่วน subscribe ก็แล้วแต่พวกท่านแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บาย มาฮะ ในส่วนของคำถามนะฮะคำถามที่ผมถามไป ช่วงก่อนหน้านี้นะคำถามที่ว่าถ้าเราใช้น้ำ ในการพัดให้ monster ตกลงมา มันจะดีกว่า ที่ให้ monster เดินลงมาเองไหมคำตอบก็คือ ฟาร์ม test 4ครับสำหรับใครที่แบบคิดไม่ออกนะครับว่าใช้น้ำมันดีกว่าให้แบบ monster ตกมาเองหรือเปล่าก็มาดูในส่วนของท้ายคลิปตรงนี้ได้ก็อ้าวไม่เกิด <laughs> ไม่เกิดเฉย เป็นหนึ่งทำไมไม่เกิดอ่ะ เฮ้ย นี่ผมเข้าถูกฟาร์มปะเนี่ย แป๊บนึงนะขอดูก่อน ก็ถูกแต่มันทำไมมันไม่มี เป็นหนึ่งนะ อาจจะต้องรอนะครับ ก็ประมาณนั้นนะที่คุณเห็นเลยครับ ก็คือมันก็จะตกได้ดีกว่านะเพราะว่ามันมีแบบน้ำในการช่วยให้มันกระตุ้นนะกระตุ้นให้มันแบบตกเร็วขึ้นเนาะแทนที่จะให้ monster มันแบบคิดเองแล้วก็ให้มันเดินเองอะ่ะ ก็ให้ใช้น้ำแหละช่วยผมว่าใช้น้ำก็ work นะ นี่นะประมาณนี้นะที่ผมใช้น้ำ ก็ประมาณนี้เนาะ ปริมาณที่ได้ก็จะเยอะกว่านะเพราะว่ามันกวาดนะกวาด monster ที่เกิดทั้งหมดอะลงมาต่อขึ้นสูงนี้ได้นะคือสามารถทำมากกว่า3ชั้นได้ก็ทำสัก แนะนำสักกี่ชั้นดีอะ40เป็นหนึ่งนะผมขอดูก่อน ขอคำนวณดูก่อน ตรงนี้ใช่ป่ะ1 3 4 5อันนี้นะ6 7 8 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42โอเคประมาณ นี่นะครับประมาณ3 4 5 6 7ประมาณ7ชั้นนะฮะที่ผมแนะนำ ในการทำแบบให้น้ำแบบกระตุ้นให้แบบ monster ตกลงมาก็ประมาณ7ชั้นนะแต่ถ้าทำสูงนี้มันได้มันก็ได้แต่ผม ไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าไงวะไม่ค่อยชัวร์นะจะ work หรือเปล่าแต่ถ้าประมาณเนี้ยคือผม ชัวร์มากกว่า ก็ประมาณ7ชั้น โอเคคลิปนี้ก็จบจริงอะ bye bye ครับ bye ขอบคุณครับที่ ดูจนจบ ครับ bye ครับ bye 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 bye